รีวิวเหรอ จัดไปดิ จัดไปนะผม วันนี้ผมจะมา unbox Phantom Orion นั่นเอง ไม่มีใครขอหรอก ซื้อเอง นี่นะผม Phantom Orion เบเบดอันนี้เป็น Mid Fake ใช่ Phantom Orion อย่างที่บอกในคอมเมนต์หลาย ๆ ครั้งว่า Phantom ผมอะพังแตกไปแล้ว วันนี้คือผมได้ Phantom Mid Fake มา จะเป็นยังไง ไปดูครับ ไป ไม่เนียน ไม่เนียน มาแล้ว เจ้านี่คือ Phantom Orion นะผม ซึ่งไม่ใช่ของแท้แน่นอน Mid Fake ใช่เบเบตัวนี้เป็น โฟร์ ดี ที่เป็น Mid Fake ตัวที่สองของผมเลย ก็เป็นโทมี่แต่ว่าไม่ใช่โทมี่หรอก สัมผัสกล่องก็ Mid Fake ก็ Mid Fake อะเนาะผู้ใช้คือคริสนะผม ถึงผมจะดูการ์ตูนไม่ถึงแต่ผมคิดว่า ใช่ แต่ผมรู้ว่าเนี่ยมันชื่อคริส หลังกล่อง ใช่เจ้านี่เปลี่ยนได้สองโหมด แล้วก็มี Bearing Drive นะผม ผมอยากรู้มากเลยว่า Bearing Drive ของแท้เนี่ย ไม่ใช่ของ Mid Fake เนี่ย มันจะแบบมันจะแบบดีเท่าของ Rafinity ไหมนะ มันจะแบบมันจะดีกว่าของ Rafinity ไหม เป็นลูกปืนนะผม เป็นลูกปืน นี่ สู้กับไซโคนอสอยู่นะ มา เปิดกล่อง Unbox Unboxing เนี่ยมันรู้สึกว่า รู้ถึง รู้สึกถึงแบบเขาเรียกว่าไงนะ สมัยก่อนเลยอะอ่า Phantom Orion นะผม เก็บกล่องไว้ เก็บกล่องไว้ อ่า ออกมาแล้ว สีเข้มกว่าของ Rafinity มากเลยนะ อันนี้เป็น Launcher นะผม Launcher แบบ Mid Fake เป็น Light Launcher ทู ของ Mid Fake นั่นเอง รู้สึกว่าแทบไม่ต่างจากเดิม แทบไม่ต่างจากเดิมเลย แค่ผมคิดว่าสีเข้ม สีเข้มกว่า สีเข้มกว่าแค่นั้นแหละ สายสายเป็นไง อ่า สายเป็นไง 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 ต้องดัด ดัดนิดนึง ดัดนิดนึง อ่า ก็พอได้แหละ ก็พอได้ ก็พอได้ <coughs> นี่ ผมคิดว่าผมจะตัดเจ้าตัว โอไรออนมาก่อน ใช่ โอไรออนนี่ถือว่ามันเป็นชื่อกลุ่มดาวนะผม กลุ่มดาว กลุ่มดาว เอ่อ โอไรออน กลุ่ม กลุ่มดาวโอริออนนั่นแหละ หรือเรียกได้ว่ากลุ่มดาวในพรานนะผม กลุ่มดาวในพราน อ่ะ เอาออกมาแต่ว่าตัวไม่ออก นี่โอไรออนนะผม สีสวยมากเลย ถูกใจมาก สี สี สีแบบของแท้ สี ออกมา ออกมาสิ อ่ะ แล้วก็แกะไอ้เจ้า ตัวถ่วงน้ำหนักล่าง จริงผมไม่กล้าแกะเลยอะเพราะว่า ถ้าเท่าที่จำได้ของ Life Fidelity ผมทำหักไปไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ย ไอตัวถ่วงล่างอะ เอ่อ เอาเป็นว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่า ผมไม่แกะดีกว่า ไม่ ผมกลัว ผมกลัวมากเลย ผมกลัวแบบ เขาเรียกว่าไงนะ กลัวแตกอะ กลัวตัวถ่วงมันแตกมากเลย อันนี้ก็เป็นครีวิว สวยสวยเท่ดีเท่ดี นี่เป็น เฟซบุ๊กนะผม อ่ะ สติกเกอร์ เอ้า มัน มันแยกเป็นสองอันเหรอ โอ้ย อ่า bearing dice ลื่นมาก ลื่น ลื่นสุด ลื่นสุดๆ ลื่นมากเลยอะ bearing dice แกะสติกเกอร์กับคู่มือ แล้วก็ถูไข ออกมา อ่า หมุนนิดนึง หมุนนิดนึง หมุนให้มัน หมุนให้มันอยู่นะ นี่ Phantom Orion นะผม เบเบดกลุ่มดาวในพาน นี่ คู่มือไว้นี่ก่อน แปะสติกเกอร์กัน ไป เรียบร้อย สวยงามนะผม โอไรออน ผมเกลียดการแปะสติกเกอร์บนเหล็กมากเลย มัน เดี๋ยวมันก็หลุดอ่ะ เออ แต่แบริ่งมันลื่นมากเลยอ่ะ รู้สึกเหมือนแบริ่งมันลื่นมาก ชอบชอบ ซึ่งเบเบดตัวนี้คือเป็นเขาบอกว่าเป็นเบเบดที่ เท่าที่จำได้เหมือนเขาบอกว่าเป็นเบเบดที่แบบ น่าจะโหดที่สุดใน Metal Saga <coughs> มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่ามันเป็นแบริ่งไดแบบนี้ มันก็เลยทำให้ไอโอไลออนเนี่ย หมุนนานมาก ไปะ ลองไปเล่นที่สนามกัน มา มาแล้ว นี่ โกช อุ้ย เฮ้ยนิ่งดี นิ่งดี นิ่งดีมาก เพราะว่าผมโละไอ้ launcher นั่นออกแล้วแหละ ไอ้ launcher คู่อะ ผมทำพยายามทำหลายรอบ มันไม่สำเร็จสักทีอะ ก็ถือว่าหมุนสวย หมุนสวย อ่า ดูซิว่ามันจะหมุนบนมือได้ไหม เฮ้ย ได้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  โอ้โห โอ้โห ได้เฉยเลย ความมันลื่นเลยไง โฟร์ ดี ก็ต้องสู้กับ โฟร์ ดี นะผม สู้กับ Leon Burning Core มา โฟร์ ดี ก็ต้องสู้กับ โฟร์ ดี สิ ไป โอ้ โอ้ เลออนยังงัดไม่เข้าผมเลออนงัดไม่เข้าโอเลออนมันโกงเกิน นี่ สมกับเป็นราชาเมทัลไฟจริงๆสมกับเป็นราชาเอาดิ อ่ะสู้กับลีบล่าดิ ผมจะชูดโอไรออนก่อน เพราะ เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่ ลีบล่ามันหลุดหลุด launcher ที่ชูดโอไลออนคือเพราะโอไลออนมัน เรียกว่าไงโกงเกินโกงเกิน เพราะสติกเกอร์ของมิดเฟกมันเข้มไปนิดนึงนะ อ่า ลีบล่างัดงัดงัดโอไลออนงัดโอไลออน อ่าโอไลออนโดนงัดแบบนี้เสียเปรียบหรือเปล่าแต่ด้วยความที่ลีบล่ามันต่ำเรียบร้อยครับผม แบบโกงมากเลยตัวเนี้ยโกงมาก <coughs> โกงมาก สู้กับ เอ่อ ไลนิ่งอาราโก้ดูไลนิ่งหมดสอง คิดว่าหมดสองมันเคาน์เตอร์แรงกว่า มั้งนะ เอา มันชอบหลุดหลุดหลุด launcher มันต้อง ใส่ดีๆใส่ดีๆ เอาไลนิ่ง ไลนิ่งมันวนนะผมไลนิ่งมันวน ไลนิ่งมันวนนะผมไลนิ่งวน อ่า อู้ เอาโอเลออนโอเลออนเอาดิเอาดิโอเลออนเอาดิ อือ ไลนิ่งลูกรักผม ไม่นะไลนิ่ง โอ้โหไลนิ่งยังสู้ไม่ได้เลย ลูกพี่ก็โกงเกิน โกงเกินโกงมาก โกงมากโอเลออน ดูดดูดหมุนแล้วก็โอ้โห โคตรโกงเลยตัวนี้ แล้วมันแบบเป็นดาวนายพรานด้วยไงมันเป็นแบบดาวสามดวงแล้วก็มีดาวรอบๆอ่ะมันจะเป็นดาวโอไลออนอ่ะ อ่ะก่อนไป ดูความสวยงามสักหน่อย นี่ หมุนมือเอาหมุนไม่ได้หมุนไม่ได้ กลัวพังมากเลยตอนมันตอนมันหลุดจากมือ เอา สติกเกอร์สติกเกอร์ลอกไปละ สติกเกอร์ โอไลออนแบบ กระจุยไปละเออช่างมันช่างมัน เดี๋ยวผมค่อยไปหาของ Rapidity มามาแปะเอา ก็จบสำหรับเท่านี้นะผมสำหรับโอไลออน นี่สวยงามมาก